สร้างการ์ตูน Minecraft โดย KRK Animation ให้เสียงภาษาไทยโดย KRK Channel นิทานสอนใจเรื่อง ขอทาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนุ่มชายผู้หนึ่ง ซึ่งเขาขาขาด เขาจึงประกอบอาชีพไม่ได้ ไม่มีทางเลือกให้เขา เขาจึงต้องมานั่งขอทาน
เฮ้ยเกะกะวะ
ทำไมไม่ไปทำมาหามันทำมาหากินวะ
ขวางทางเดิน
ขอตังค์หน่อย
เฮ้ยเตะแม่
มานั่ง
ครับ
งเลย
ขอทานทำไม
เอ้ย ไม่มีใครเข้าใจฉันเลยจริงๆ ฉันหิวข้าว ถ้าฉันประกอบอาชีพได้ฉันไม่มานั่งขอทานหรอก
สาเหตุที่คุณลุงขาขาด คุณลุงประสบอุบัติเหตุ รถคว่ำ ครอบครัวก็ดันมาทิ้งอีก1 ชั่วโมงผ่านไป
1 ชั่วโมงผ่านไป
เฮ้ยไอ้แก
อะไร
กูเห็นมึงนั่งขอทานมาเป็นวันละ ไหนขอดูตังค์หน่อยสิ
อะ ไม่
โอ้โหเยอะนี่หว่า
ฉันไม่ให้
อย่างนี้เอาไปซื้อเหล้าแดกได้เลยนะเนี่ย
ไม่ อย่าตังฉันไป นั่นมันค่าอาหารฉัน ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ฉันจะเป็นลม ฉันมองอะไรไม่เห็นแล้ว
นี่ครับคุณลุง คุณลุงเอาเงินก้อนนี้ ไปกินข้าวนะครับ
โอ้ย หิวข้าวโอ้ปวดหัวจังเลย อ๋อนี่เราสลบไปเหรอ เดี๋ยวนะนี่มันทองนี่นา ใครให้ฉันเนี่ย โอ้ ฉันไม่อดแล้ว หรือว่าจะเป็นตอนนั้นคุณลุง
นี่ครับคุณลุง คุณลุงเอาเงินก้อนนี้ไปกินข้าวนะครับ
ใช่ ต้องใช้แน่ๆเด็กหนุ่มคนนั้น ขอบคุณมากๆเลย
นิทานเรื่องนี้นะครับ สอนให้ทุกคนรู้จักการแบ่งปันนะครับ ไม่ว่าคุณจะรวย จน คุณก็สามารถให้ทานกันได้เสมอครับ สำหรับนิทานเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะให้สังคมไทย ไปพิจารณาดูนะครับ ว่า ตอนนี้ เรารู้จักการแบ่งปันหรือยัง สำหรับวันนี้ ขอกราบสวัสดีครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ